สวัสดีค่ะ FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง ซินเซียหยู่อี่ซินนี้ฮั่วไช้ วันนี้ เพิ่งจะผ่านมาได้ 6 วันนะเกือบ1อาทิตย์นะสำหรับเทศกาลแห่งความสุขนะ ก็อย่างน้อยก็มีอะไรมากระชุ่มกระชวยให้เราคลายเครียดแล้วก็ลืมความทุกข์ไปได้บ้างนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะตอนนี้ทุกคนเหนื่อยยากมากเลย ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ ขอบคุณแฟนคลับน้องพลอยนะคะเจ้าของกิจการ Green House นะคะแอลกอฮอล์ที่ส่งแอลกอฮอล์มาให้พี่ใช้และให้บริจาค ให้กับบ้านเด็กกำพร้าต่างๆนะคะแล้วก็ให้ FC บางท่านที่เวลาเรามี การตอบคำถามให้รางวัลกันเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้อันนี้ดีมากนะคะไม่เขาเรียกอะไรไม่ใส่สารอะไรที่มันเป็นพิษกับร่างกายค่อนข้างจะเพียว ลองแคปหน้าจอไปดูนะคะสนใจก็ ติดต่อไปเองเลยแล้วบอกว่ามาจากเพจพี่จะได้ราคา โรงงานเลยนะคะ แล้วก็มีข่าวดีอีกอันนึงคือ FC น้องหนิงนะคะเป็นเจ้าของโรงงานแคบหมูแซ่บเวอร์ น้อมเกล้า แก มีปัญหาเล็กน้อยแกก็ inbox มาคุยกับพี่พี่ก็ให้คำปรึกษาแกไปแล้วแกก็ไปทำตามที่พี่แนะนำปรากฏว่าแกดีขึ้นแกก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ส่งอันเนี้ยมาเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ ขอบคุณมากนะตัวนี้อร่อยมากพี่ชอบเดี๋ยวนะตัวนี้นี่ตัวสมุนไพรคลุกกับข้าวไข่เจียวพี่ติดใจมากเลยเดี๋ยวจะไว้แจก FC ด้วยนะคะขอบคุณน้องหนิงนะคะแล้วก็ขอให้น้องหนิงสู้ต่อไปนะคะอย่าท้อชีวิตกำลังจะดีแล้ว เอาละค่ะเรามาเข้ากันถึงราศีมังกร มังกรเดือนนี้เงินเท่านั้นที่จะเสกสรรให้เราได้ทุกคนเป็นใหญ่ได้ด้วยเงิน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  มังกรกุมเงินไว้ในมือ นะคะกุมเงินไม่ได้เป็นช่วงเขาเรียกอะไรอ่ะ หยิบจับอะไรก็ได้ผลตอบแทนดาวเสาร์ที่ยังเป็นเกษตรต่อเนื่องยังคงเข้มแข็งถึงแม้จะมนบ้างแต่ก็ จังหวะดีที่มีดาวคู่ธาตุคือดาวอาทิตย์เข้ามาเสริมทำให้คุณรู้สึกฮึกเหิมมีกำลังใจดาว ราหูเป็นอุดมเกณฑ์อีกนะคุณจะมีไฟในการทำงาน อย่างมุ่งมั่นไอ้ที่ผ่านมาเหมือนทดท้อแบบใจฝ่อๆนะเดือนนี้เริ่มรู้สึกดีขึ้นเริ่มรู้สึกปรับตัวได้กับการเปลี่ยนแปลงเพราะบอกแล้วว่าชาวราศีมังกรที่ผ่านมามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ที่ทำให้คุณแบบ เหมือนแบบไม่อยากไปเลยไม่อยากย้ายเลยไม่อยากทำเลยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยการงานถึงแม้ว่าความมั่นคงมั่นใจของคุณจะมีเยอะขึ้นนะแต่คุณต้องระวังเรื่องการอย่าออกหน้าอย่าเยอะอย่าแสดงความ เจ้ากี้เจ้าการหรือเป็นใหญ่เป็นโตมากไปบางครั้งเนี่ย คุณจะเจออุปสรรคเพราะว่าดาวศุกร์ ที่เขาจะกำลังเคลื่อนมาเจอกับดาวเสาร์นะคะมาเจอกับตัวคุณเองนี่แหละศุกร์กับเสาร์เจอกันเมื่อไหร่ก็ บรรลัยไปเมื่อนั้นไม่ว่าจะบรรลัยเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความรักอะไรมันก็จะมาให้ถ้าเรารู้จัก ทำตัวให้ถูกกับดาวนะมันก็จะบรรเทาไปนะคะคือคุณอาจจะมีปัญหา ขัดเคืองใจกับลูกน้องนะกวนใจให้ปวดหัวทั้งบุตรบริวาร นะคนในองค์กรต่างๆจะสร้างสถานการณ์ทำให้การทำงานของคุณเนี่ย ดูวุ่นวายนะคุณ อาจจะเพิ่งได้ย้ายแผนกหรือได้ย้ายงานหรือได้ปรับเปลี่ยนงานหรือได้งานใหม่ๆเข้ามา แล้วก็ไปเจอลูกน้องใหม่ๆซึ่งมันทำอะไรไม่ถูกตาถูกใจก็ต้องใจเย็นๆไว้เพราะว่ามันมือใหม่ด้วยกันทั้งคู่ต่างคนต่างใหม่มาเจอกันก็ให้อภัยกันนะคะพูดดีๆ พูดดีเป็นศรีแก่ตัวพูดชั่วอัปราชัยโบราณเขาพูดไว้ไม่ผิดนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาเจอกับดาวพุธในช่วงปลายเดือนนั่นแหละทีนี้ลงตัวทุกอย่าง ที่คุณคิดไว้พูดไว้ เมื่อคุณลงมือทำคุณจะรับความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม คำพูดคุณจะเป็นต่อมากๆเลยการเงินนะคุณจะคิดแสวงหา มีช่องทางมีโชค ใครที่ทำโรงเรียนอนุบาลนะหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเด็กนะ ไม่ว่าจะค้าขายธุรกิจออนไลน์ก็นะดีมากเลยนะ ขอบอกเลยว่าคุณจะมียอดปังๆดังๆเลย แบรนด์ของคุณจะมีชื่อเสียงคนจะรู้จักมากขึ้นเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าดาวอาทิตย์เขามาปะแหมกับดาวพฤหัส นะคะไม่ห่วงเลยเรื่องเงินเนี่ยเขาเรียกดาวคู่มิตรเนี่ยมันสุดยอดแล้วมาอยู่ในภพการเงินด้วยนะอะไรจะดีไปกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะแต่จะอึดอัดเรื่องความรักธรรมดาธรรมดาอย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจคนราศีมังกรความรักมันไม่ได้หวานชื่นสักเท่าไหร่หรอกนะเมื่อเรารู้เราก็อย่าไปฝืนมันขอแค่เท่านั้นชีวิตก็จะราบรื่นและมีความสุขนะคะ โอเคไหมสำหรับชาวราศีมังกรการเงินดีแล้วทุกอย่างก็ happy ไปนะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดแชร์กดติดตามเยอะๆหน่อยเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะคะเพราะว่า กำลังใจเนี่ยจะทำให้พี่มีแรงทำคลิปดีๆออกมาบอกเล่า90ให้กับ FC ทุกท่าน วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ